ในปฐมกาลบทที่ 3 มนุษย์ทำบาปครั้งแรกโดยการไม่เชื่อฟังพระเจ้ากินผลไม้นั้น หากวันนั้นเอวาไม่กินผลไม้นั้นจะเกิดอะไรขึ้น จะมีการลงโทษบาปอยู่หรือไม่ ถ้าวันนั้นเอวาไม่กินผลไม้จากต้นรู้ดีรู้ชั่ว ในปฐมกาลบทที่ 3 มนุษย์จะไม่อยู่ในสภาพบาปคงจะอยู่ในสภาพที่ดีมากๆ บาปจะไม่สามารถเข้ามาสู่โลกนี้ได้อย่างเป็นทางการ ในโรมบทที่ 5 ข้อที่ 12 บอกว่าบาปเข้ามาในโลกเพราะว่ามนุษย์ไม่เชื่อฟัง ดังนั้นโดยการไม่เชื่อฟังของอาดัมเอวาจึงทำให้บาปเข้ามาในโลกนี้ แสดงว่าถ้าอาดัมเอวาเชื่อฟังพระเจ้าไม่กินผลไม้นั้น บาปก็จะเข้ามาในโลกไม่ได้ แต่เนื่องจากพระเจ้าให้เสรีภาพกับมนุษย์ตั้งแต่ตั้งต้น ต้นไม้แห่งความรู้ดีรู้ชั่วถูกตั้งขึ้นมา เพื่อทดสอบความเชื่อฟังและความรักที่อาดัมเอวามีต่อพระเจ้า พระเจ้าสร้างมนุษย์มาเหมือนกับพระฉายของพระองค์ มีลักษณะของพระองค์คือลักษณะแห่งความมีเสรีภาพในการเลือก พระเจ้าให้มนุษย์มีเสรีภาพในการเลือก พระเจ้าไม่ได้สร้างมนุษย์เป็นแบบหุ่นยนต์ แต่ว่ามีสิทธิ์ที่จะเลือกได้ เลือกที่จะรัก เลือกที่จะเชื่อฟัง หรือไม่รักแล้วก็ไม่เชื่อฟัง หากอาดัมเอวาไม่กินผลไม้ บาปจะไม่สามารถเข้ามาในมนุษย์ และมนุษย์ก็จะสามารถดำเนินชีวิตมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าได้ตลอดไป และจะไม่มีความตาย เพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตาย ดังนั้นอาดัมเอวาไม่กินผลไม้นั้น เชื่อฟังพระเจ้าก็จะไม่ตาย และจะไม่พบกับความอับอาย และก็ไม่พบการลงโทษใด ๆ แล้วโลกนี้จะมีบาปไหมถ้าเอวาไม่กิน ตอบว่าไม่มี เพราะว่ามันเข้ามาในโลกไม่ได้ มันอาจจะมีอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เนาะ แต่ว่าไม่มีในโลกนี้ พระคัมภีร์บอกว่าบาปเข้ามาในโลก เพราะว่ามนุษย์ไม่เชื่อฟังพระเจ้า บาปเกิดจากการไม่เชื่อฟัง ดังนั้นหากมีแต่การเชื่อฟัง ดังนั้นบาปจึงเข้ามาไม่ได้ พอบาปเข้ามาไม่ได้ก็เลยจะไม่มีผลแห่งบาปตามมา ไม่มีการตายฝ่ายวิญญาณ ไม่มีการแยกขาดจากพระเจ้า อย่างไรก็ดีเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้ว มนุษย์ไม่เชื่อฟังพระเจ้า กินผลไม้นั้น แล้วก็ล้มเหลวในการรักแล้วก็เชื่อฟังพระองค์อย่างจริงใจ แต่ทั้งหมดนี้ก็ยังคงอยู่ในแผนการของพระเจ้า พระเจ้าประทานพระเยซูคริสต์มาเป็นหนทางแก้ไขการล้มลงในบาปของมนุษย์ โดยที่พระเยซูมารับโทษแทนความผิดบาปของมนุษย์ทุกคน ค่าจ้างของความบาปคือความตาย โดยความบาปของมนุษย์ทุกๆคนตั้งแต่อาดัมจนถึงเราทุกๆคนเนี่ยถูกมอบไว้ที่พระเยซูคริสต์แล้วทำให้พระเยซูตายบนไม้กางเขน เพื่อว่าเราจะกลับสู่สภาพเดิมเหมือนอย่างที่ก่อนกินผลไม้ ก็คือเราสามารถมีความสัมพันธ์อันดีกับพระเจ้าได้ วันนี้เรามีเสรีภาพในการเลือก แล้วก็เมื่อเราเลือกอาดัมเลือกไม่เชื่อฟัง วันนี้เราเลือกที่จะเชื่อฟังพระเจ้า เชื่อไว้วางใจในพระองค์ ดังนั้นเราจึงสามารถกลับคืนดีกับพระเจ้าได้โดยทางพระเยซูคริสต์ ในทุกๆวันมันก็จะเกิดขึ้นเหมือนกับเหตุการณ์อาดัมเอวากินผลไม้นั้นเหมือนกันนะครับ จะมีการทดลองบางอย่างที่เข้ามาในชีวิตของเรา แล้วเรามีสิทธิ์เลือกเชื่อฟังพระเจ้า หรือไม่เชื่อฟังพระเจ้า และบ่อยครั้งก็เลือกไม่เชื่อฟังใช่ไหมหากเป็นเช่นนั้นทุกครั้งที่พลาดไปไม่เชื่อฟังพระเจ้า ให้กลับมาที่พระเยซูคริสต์สารภาพบาปต่อพระองค์ แล้วเราก็จะสามารถกลับมีความสัมพันธ์ที่หวานชื่นกับพระองค์ได้เสมอในทุกๆ ครั้งไปครับ